เตรียมพบกับความตื่นเต้นใหม่ในโลกดาร์กแฟนตาซีของ Raven2 อัปเดตใหญ่ครั้งแรกกำลังจะมาเยือนเกม MMORPG ที่คุณรักและนี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ทั้งหมด แต่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนคลาสเป็นกันสลิงเกอร์หรือไม่ คลาสใหม่ที่มีการเคลื่อนไหวเหมือนสายฟ้าและกลไกการต่อสู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจมีอะไรใหม่อีกมากมายในอัปเดตครั้งนี้ที่คุณไม่ควรพลาด Netmarble ผู้พัฒนาและผู้เผยแพร่เกมคุณภาพสูงอย่างเป็นทางการได้ประกาศถึงอัปเดต Reload สำหรับ Raven2 เกม MMORPG ที่นำเสนอโลกดาร์กแฟนตาซีอันโหดร้าย ซึ่งจะเริ่มต้นในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้อัปเดตครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปรับปรุงธีมเกมเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดตัวคลาสใหม่ กันสลิงเกอร์ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การเล่นเกมของคุณอย่างสิ้นเชิงผู้เล่นสามารถเปลี่ยนคลาสได้อย่างอิสระในกิจกรรมฉลองอัปเดต Reload นี่คือโอกาสที่ดีที่คุณไม่ควรพลาด กันสลิงเกอร์เป็น DPS ระยะไกลที่มีความสามารถพิเศษในการใช้อาวุธปืนได้หลากหลายประเภทด้วยการเคลื่อนไหวที่ว่องไวและกลไกการต่อสู้ที่เฉียบคมคลาสนี้คาดว่าจะเป็นที่นิยมอย่างมาก และนำความมันใหม่มาสู่สนามรบของ Raven2 อย่าลืมติดตามตัวอย่างทีเซอร์กันสลิงเกอร์บนเว็บไซต์ทางการและช่องทางโซเชียลมีเดียตั้งแต่วันนี้ เพื่อเฉลิมฉลองอัปเดตครั้งนี้กิจกรรมกระซิงอดี 14 ได้เริ่มต้นแล้ว และจะดำเนินไปจนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน ผู้เล่นที่เข้าสู่ระบบเป็นเวลา 7 วันในช่วงระยะเวลานี้จะได้รับรางวัลพิเศษเช่นกระสุนทองคำที่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นไอเทมต่างๆ รวมถึงกล่องเลือกสุ่มระดับสูงสุด 11 ครั้งนี้คือโอกาสที่ดีที่คุณไม่ควรพลาด นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเช่น เช็คชื่อสนับสนุนพิเศษ 28 วันผู้เล่นที่เช็คชื่อเกิน 28 วันจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2569 จะได้รับรางวัลพิเศษ เช่นทรัพยากรการพัฒนาใบสุ่มและอีกมากมายรางวัลรายวันก็น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันเช่นใบสุ่ม costume แห่งพรในวันแรกกล่องเลือกสุ่มแห่งพรในวันที่ 14 ใบสุ่มผู้รับใช้แห่งพรในวันที่ 21 และกล่องเลือกสุ่มวีรชนในวันที่ 28 mission ฝึกฝนหน่วยรบพิเศษรายสัปดาห์ผู้เล่นที่ทำ mission ที่กำหนดสำเร็จครบชุดจะได้รับรางวัลต่างๆ เมื่อเคลียร์ mission ทั้งหมดสำเร็จผู้เล่นจะได้รับกล่อง Heavenstone หายากหน่วยรบพิเศษนี่คือโอกาสที่ดีที่คุณไม่ควรพลาด Raven2 เป็นเกม MMORPG ระดับบล็อกบัสเตอร์ที่ดำเนินเรื่องราวในดินแดนแฟนตาซีอันมืดมิดที่สร้างสรรค์ใหม่ด้วยกราฟิกอันเหนือขั้นในฐานะสมาชิกหน่วยรบพิเศษผู้เล่นจะได้เดินทางเพื่อสืบสวนเหตุการณ์อันแปลกประหลาดสุดอันตรายภายใต้คำสั่งของราชวงศ์และเข้าร่วมสงครามขนาดใหญ่อันโหดร้ายอัปเดตครั้งนี้จะทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมของคุณมีความหลากหลายและน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น คำถามสำหรับผู้อ่าน คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับคลาสกันสลิงเกอร์ คุณเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนแปลงเกม Raven2 ไปอย่างไร อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Raven2 คุณสามารถติดตามได้ที่ ฟอรัมทางการ https://forum.netmarble.com/raven2gb ช่องทาง YouTube https://www.youtube.com/raven2gb Facebook https://www.facebook.com/raven2gb เว็บไซต์ทางการ https://raven2w.netmarble.com/ ข่าวประชาสัมพันธ์ ติดตามข่าวเกมมือถืออื่น ๆ ได้ที่ Online Station https://www.online-station.net/mobile-game แชร์เรื่องนี้